เพื่อว่าสร้างสิให้จักสิบสอบนางร้อยว่ะแม่นบ่ร้อยอ้า แลนร้อยแลน
หมอนี่มันยักมือได้นี่นะเก่งเก่ง
จังเมื่อและแห่งห่าวใส่แล้วอ่า
มาดิ เอาเครื่องทางตา
เออ
เอาเครื่องทางตา
ใครอยู่แต่ว่ามันนั่น ฝนตกบ่แห้งของได้นี่เนาะ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนเนาะ เบิร์ดสมองสุบอนพี่น้องเอ้ยพ่อพ่อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลิน คือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือ เอ่อยังอยู่ที่บ้านนางลอยเด้อ ก็สิพาพี่น้องเนาะไปเบิ่งนางลอยกับลูก ขนข้าวซอย <coughs> อ่า ครอบครัว สร้างโหดพี่น้องเอ้ยเนาะแม่นุชพ่อนุชเนาะเพราะว่า สาเหตุที่เข้าซอยกันนี่ก็คือ หลักๆเลยนางร้อยนี่ก็ เพื่อว่าสิได้ข้าวอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อว่าอยากได้ข้าวน้ำสร้างเพิ่นมากินนั่นแหละเพราะว่าเบิดข้าวอยู่ข้าวกินเด้ ก็เลยไปค้นซอย <coughs> ที่จริงอัน หากา โลกหากะกำเริบนี่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โลกหากะกำเริบนี่บัด อ่า ลูกมาไปค้นข้าวต่ออ่ะมาตัวน่ะคือว่าแล่นไปในใน ใส่บ่ <laughs> มันไปทางใด ทำไมเขาไปจกกินนั่น หึ เอ้ยลูกไปนอนดู ดูได้ บุญมีนอนอยู่ในนี่ <coughs> พอกับ ไปเกี่ยวข้าว อืม พอกับไปเกี่ยวข้าว ซอยพี่น้องเพื่อว่าสิ อ่า ได้ข้าวได้น้ำมากินพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าอยากได้ข้าวได้น้ำนำเขามากิน เนาะ ฮะฝากเป็นกำลังใจให้ บ่าวลาวพาเพลินเด้อพี่น้องเด้อเนาะ แล้วก็ อ่าทีมงานเนาะ แหน่ เนาะ บ่าวนุ่มมาที่บ้าน เอาละ คือหากะมา
อากะแล้วเวีย
เฮ็ดหยังอะน่ะ
เฮ็ดข้างหน้าซอยมาสวน
เออแล้วอะไรของน้ำบ่สวนน่ะ
โดยแล้วแล้วสบายด
อ่าสีบายดีสบายดี
พ่อแม่พี่น้อง เด้อเด้อเด้อ
มาซื้อของกินเข้ามาบักหลายหนึ่งครับให้มากินข้าวนำกัน
อัน บ่สวนก็ย่อพาเขาไปบ่ได้คือกัน กินอันนั้น
น้อยใจได้นี่แค่ว่ารังเกียจบ่จักบ่อยากมากินข้าว
ปาโต อาหารทางเมืองแฮ่งสิแซ่บแฮ่งอยากแหล้วคือว่า
บ่อยากมากินข้าวร่วมรังเกียจบ่าวลาวบ่จักบ่าวนงนี่เนาะ
อยากหั้นแหล้วแต่ค่าปะอ้ายเพิ่นบ่ได้เฮ็ดห้องน้ำผู้เดียว
แล้วแหละเนาะบัดนี้เนาะ
โดยแล้ว ใช้บริการได้เลยเพิ่นว่า
เออเดี๋ยวบ่าวลาวกลับไปแหละสิไปแวะเบิ่ง
เด้อเด้อเด้อ
แวะใช้บริการเบิ่ง
เรียบร้อย
สู้ๆน้องนุช เด้อเฮ้ย เอาเบิดนั่นแหละน้องเบิดจุคนนั่นแหละ
อ๋อบุญเพ็ง
น้องร้อยสู้ๆเข้าเพิ่นสิเฮียแหละฮะ นางร้อย พูดน่ะ พูดนั่น
ทางคุณเป็นนินจาแล้ว
อืม เออ บ่ได้พาวที่ เออจังน้อยก่อนเด้อเสยเด้อ จังน้อยจังเว้ากันเฮา
ไม่เฮ็ดเฮ็ดเวียกได้เลย
จังว่าจังว่าคนสู้ชีวิตเด้
สู้ชีวิตอีหลี
สู้ชีวิตคือหยังนี่ได้ หากเบิ่งนี่ บ่ได้โอเคนะเบิ่งนะ บ่โอเคดอกสีหน้านี่ สบายดีนางลอย ลอยสบายดี
สบายดี บ่าวลาว
โอเคอยู่บ่นี่
โดย
ฮะไหวอยู่บ่
เกิดใส่กับลูกหยาดเอา
เบิ่งคือหน้าตาบ่อยากโอเคเฮาใด
ยังบ่บ่ตื่นบ้านปานใดนะ
แม่น <coughs> แต่ว่านางบืนใส่เพราะว่า ผัว ผัวบอกไว้ว่าให้ซอย และก็บวกกับนางแบบ บ่มีข้าวกินอีกหั้นนะมันก็เลยแบบย้านบ่มีข้าวกินก็เลยซอยสร้างนั่นนี่หั้นนะข้าวเบิดว่าซั่น จมว่าข้าวเบิดป๊าดโธ่คือเก่งแท้นี่โอ้ยแล่นเลยอันนี้ เออ เออ เก่งมีแต่ผู้เก่งๆพุ่นน่ะผู้ เอ้ยลูกสาวสร้างเก่งเบิดทุกคน เออจะไปเบิ่งนางร้อยก่อน ให้กำลังใจนางร้อยหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยนางร้อยบ่มีข้าวกิน นางร้อยเบิดข้าวกิน เออมาแบกข้าวน้ำสร้าง เพื่อว่า เพื่อว่าสร้างสิให้จักสิบสอบนางร้อยว่ะแม่นบ่ร้อยอ้า แลนร้อยแลน
มันไม่ได้ยักเมื่อยได้นี่นะนี่เก่ง
กลางเมื่อและแห้งห่าวใส่แล้วอ่า
มาดิ เอาเบื้องข้างตา
เออ
เอาเบื้องข้างตา
ใครอยู่แต่ว่ามันนั่น ฝนตกบ่แห้งของได้นี่เนาะ ถ้าซาลามันเปียกแล้วเพิ่นเอาเข่าขึ้นไปมกไว้อีก เกี่ยวเป็นกำไว้นั่นนี่มันก็แห้งไวพี่น้องเอ้ย เป็นกำไว้มันก็แห้งไว
ว่ากันจะว่าก็จะแบกคือบ่เมื่อยเนาะ
อืมบ่เมื่อยเด้ มันลม อืม
มาทางประเดชเนาะ
อืม มันเอาฝนมันแดด
มันแดดเลยนะมันเปียกหนักแข้ง
มันแดดมันเอา บ่มีลมแบบนี้
ไอ้หน้ากระลมอีก
ไอ้หน้ากระลม ร้อย แบกเข่านะอย่าลืมเลี้ยวไปเบิ่งลูกน้ำในเด้อย่านว่ามันคานออกมานะฮะเพราะจะได้เลี้ยวเห็น
นี่เอาให้นี่ให้รถนี่ ลูกไก่
นางย่าน
เกี่ยวกันพอแล้วนะคะ
นางย่านบ่มีข้าวกิน นางลอย โอ้เป็นพรนี่บ่ มันก็เลยนานเต็มเนาะ <coughs> อืม มันนานเต็มเนาะเป็นผ่อนเนาะ
อ่า
บ่เมื่อย
บ่ได้เมื่อย
อืม
เมื่อยแล้วก็บ่ได้นับ
บ่บ่บ่เมื่อยได้ คนผู้นี้เขาสิมาเมื่อยเฮ็ดเวียก คนสู้ชีวิต
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ไอ้ว่าอีซีอีซีสิว่าเว้าจะนั่งลอยเพิ่น
ว่านั่งไร้ขี้ข้านว่าซั่น บ่ได้ข้านได้นี่ถ้าเอาได้นี่ก็สิแล่นโลดนี่ถ้าเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย
นี่นี่มัดนี่
นางสิแล่นให้เบิ่งโลดนี่นะ อ่าเตรียมใส่เกียร์เข้าเกียร์ไว้ร้อย เข้าเกียร์ไว้บาดนี้เลขสามโลดเหยียบ เหยียบ เหยียบ เหมือนเพลง เหยียบนี่ไม่ให้มันทันแม่ร้อยเจ้าเอ้ย <laughs> ไป
เอาเอา
พอแห้งพี่น้องเอ้ยต่อเพื่องถัง
ปลาเออวันนี้ยังมาบ่ายเบิด
อืม ต่อเพื่องทางแข้งทางขา
ไปย่างย่าง
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วพักผ่อนแล้ว คนน้อยพักผ่อนแล้ว อืมมากับหมวนพ่อม้าอีกหยอกกันอยู่
เหลือจะให้เหลือสามให้
ตัวหน้าน้ำหรอว่า
เออสามให้นะ
อยู่พุ่นไหน
คุณเพิ่งนะท้องให้
อันนั้นโมเมนต์สองแดดละบ่ตัวใกล้ๆนะ สองแดดสามแดดเลย
สองแดด เราดวงดีนะพอประตูคำ
อืม
โอ้
โอ้
เยอะกัน
<coughs> ตกทางเซโนพุ่น
เซโนอีกแล้วว่าอะไรก็เซโน
ฝนตกอยู่เซโนพุ่นอันนั้นนะ
สามปีเนาะ สามปีน้อยกว่าลูกสาวเฮาแต่ว่าโตนะใหญ่กว่าลูกสาวเฮา
อืม
เนาะ
แม่นบ่
สามปีสาม
กดแชร์พี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ครับ สู้สู้ สู้สองแม่ลูก เพื่อว่าสิได้ข่าวน้ำสางจากชีพชอบ
ก่อนนั้นช้างที่กรอบถั่วเบิดเลยบอก ถั่วเบิดนี่เนาะ
สร้างเอ้ยนางลอยมาแบกซอยอยากได้ข่าวเด้อจากชีพชอบว่าสัตว์ นางลอยกับบุญเพ่งนี่ อยากได้ข่าวน้ำจุ่มเจ้าได้จากชิปชอบ อ้าว ขนาดเหตุเดือนน่ะนะก็ยังจะได้ค่าแรงน้ำซะ <laughs> แบกเข่าก็อยากได้เข่าตัวจากชิปชอบ ก็แห่งบ่มีข้าวกิน ว่าแซวจะออกนางซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยกันว่าพื้นมาแป๊วได้ชิปสอบอีหลีโอ้โก้ย เจ้าของหน้านี่บ่ต้องเอาหยังเลย เบิดพอดีสิบสอบนี่ <coughs> แต่มันก็ใจสู้ได้พี่น้องเอ้ย นางลอยมันใจสู้ได้
เดี๋ยวอยู่ได้เคยเปิดข้อมูล
เนาะเพราะว่าอาการกำเริบมื้อนี้เด้ พู้ มันไป ซอกไปซักอยู่ป่าพู้ แต่ว่าตกตอนบ่ายมามาแบกข้าวซอยสร้างเสย เนาะ ยอมรับว่าใจสู้เลย แต่ว่าเรามาบ่ทันมื้อนี้ถ้าว่าเราบ่ติดภารกิจนี่เนาะ เรามาไวเราน่าสิทันอยู่ น่าสิเห็นเหตุการณ์ บ่เห็นก็ดีคือกันพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็อีตนสงสารมัน
ดูนางลอย
เนาะ
เปิดปากเปิดท้อง
บ่เห็นก็ดีคือกัน
เขานั้นยังร้ายไปได้เขาจะนะเขาสารนะ กินเบิดเลย แล้ว
<coughs> ว้าว
ว่าในว่าสิเบิดมันนี่เบิดแล้ว
อ่า
ไวแท้ อันนี้บาทนี้ยังบ่ได้หลาย
เว้าลบไปลบมาอยู่
นางลอยนี่เว้ากลับไปกลับมาเลยนะ
แล่นเอาอันนี้ก็ดี
เมื่อยอยู่บ่ บ่ได้เมื่อย เก่งเนาะ ป้าลูกบ่มีรางวัลให้บ่เนาะคนขยัน แต่ได้อีบ่รางวัล เพลง ได้อีบ่รางวัล ไม่ ไม่อยากได้
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา หรือว่าไม่ปฏิเสธ
ไม่อยากไม่ยังไม่ปฏิเสธหรือไม่
ว้ายมีแต่สิไม่แสนี่แหละคันแนวนี้ เออ ก็ว่าไม่แล้วไม่แสเลยแหละ เนาะลอย ไม่เฮ็ดแต่ไม่แสเลยแหละเนาะลอยเนาะ ยังก็บ่เอา ลูกสาวเจ้าหั่น ว่าบ่อยากได้ ขนมน้ำผู้ใหญ่จะดีของฝากก็บ่เอาไม่ว่าซั่น
ไม่แล้ว
พอพอพอ
บ่าวลาวว่าไม่ก็ไม่แสเลยแหละบ่าวลาวว่า
พอนี้อยากได้แล้ว
อยากได้หยัง
ขนม
ขนม
บ่
โอ้ยเฒ่าแล้วอยากกินขนมอยู่
เขาคิดอยู่แล้ว
ขนมนี่ต้องแม่
เขาคิดอยู่ได้บ่เรา
แม่กินมักกินลูกสาว
เขาคิดไม่ได้
ทิมหยัง
นางลอยครับดูนางลอย
เอาเขา
ในใส่ เออเข้าสิเบิดแล้ว
เขาสิเบิดแล้วยังบ่ได้เบิดหรอวะ
เอา เอาพันเบิดก็ว่าสิเบิด
ก่อน
อืม
จะได้ก็ได้แต่หัวจะไปกินอะไรเกี่ยวรับจ้างมือ
เขาสิเบิดแล้วนางว่ะ นะนางมารายงานบ่าวลาวเขาสิเบิดแล้วนาง ในใจก็คือสิว่าบ่าวลาวซื้อข้าวเข้ามาให้แหน่เด้ออิหยังประมาณนี้นะ
ยังนั่นนั่นไว้อยู่ยังเกรงอยู่ยังเกรงใจอยู่
<coughs> เออ
ก็เลยบอกตัวว่าเขาเบิดแล้ว
บ่าวลาวเอาเงินในใส่มาซื้อข้าวให้บาท พ่อแม่นางร้อยเด้อ เอฟ ซี นางร้อย
เขานั่งร้อยบน
อ่าผู้ที่หักที่แพงนาง ข้าวนางเบิดแล้วตอนนี้พี่น้อง
ดีแม่เขานะ
เขา เขาเห็ดเขาไปกินอะไรเขาจังคือเบิดไวคือเปลืองแท้
เขากินข้าวแตกเลย
เขากินข้าวมื้อละจักเทื่อ
บ่ได้นะ กินอะไรกิน
อยู่ยามใดกินยามนั้น
กินอะไรกินน้ำฮะบ่ได้กินเป็นเวลาเวลาคือเฮา
อืม
เอาไปกินสามครั้ง เช้าเที่ยงแลง เช้านี่หิวมันจัดโลด
อยากยามใดมันกิน
อยากได้มันกินโลด เพราะแต่มีของกินให้กินกิน อะไรระวังเด้อ เอาไปได้หือหือมา จะเปิดข้อมูลอะไรอยู่
บ่
โอ้ย
เหยียบเขา
มาเด้อ ฮะ เจ็บบ้าบ่
บ่ไปเอาตัวมัดพูนมาซั่น
เอาบ่เลยมันมันอันนั้นเด้มันใกล้
ให้บ่าวเล่าไปเบิ่งลูกให้เดี๋ยวเบิ่งให้อยู่ ก็แน่เบิ่งให้อยู่นี่นะ
นี่เจ้าน่ะมาคู่ตอนนี้นี่ร้อยอย่าลูกจะตื่นเนี่ยเอานี่ใกล้ๆนี่ ใกล้ใกล้ๆนี่จะมาลูกตื่นป้าไว้ผู้เดียว เอาบุญเพ่งเจ้ากับแม่เจ้าให้นี่ให้มันแล้ว
หมอบุญเพ็งอยากได้เป็นหมัดใหญ่พุ่น พุ่น เจ้าสองหมัดอีก
ใกล้มาแล้วได้ เออตอนนี้นะแบบว่ามันติดกับเลยเวลาฝนตกมันมันเปียก
ใส่ก็ใส่เสื้อแขนสั้นนี่ บุญเพ็ง มา มาบอกบ่าวเล่าให้เบิ่งลูกให้ข่อยในเด้อเพราะว่า โอ้ย ตายละบาดเนี่ย <coughs> อืม เรากลายเป็นคนรับใช้นางลอยไปตั้งแต่วันไหนวันเนี้ย เรากลายเป็นคนรับใช้นางลอยตั้งแต่วันไหน โยนเลยบ่ฮะ ดึกเลยบ่ฮึบอืม ขึ้นมาหลายคนนี่ฮักได้เหือน มีแต่หัว
เอาเอาหลายๆก็
<coughs> แม่นแหละ แนวมันได้ แนวมันได้ต้องเฮ็ด เบิ่งลูกมันตื่นแล้วบ่เฮาเบิ่งลูกนางร้อยก่อน โอ้ งานก็ให้สร้างแก้สังกะสีนี่ รอเสี่ยวเพิ่นมาก่อนว่าซั่น มุงปีนแผ่นหนึ่ง <coughs> มาเบิ่งผักเขาก่อน เป็นแนวใด สอบผักเขาก่อน บ่ได้เบิ่งคลิปยาวๆก็สิเห็นแหน่เด้อ อันนี้น่าสิเป็นผักบก ผักเสริม ต้นหอมบัว นี่เป็นผักกาดมั้งตัวนี้ อันน่าสิเป็นผักชีไทยภาษาภาษาลาวเอิ้นผักหอมป้อม ต้นพริก <coughs> ประมาณนั้นพี่น้อง อืม ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะเราก็สิได้ อ่า ปลาโตหมอนี่แม่ขึ้นไปกินนั่นเป็ดเบิดแล้วบ่นี่ ฮะ เลียปากรวบๆอยู่ย่านเบิดเลยเด้ โอ้ย สงสัยขึ้นไปกินเบิดแล้วค่ะแนวนี้ เกี่ยงเหลือแต่ถ้วย เรียบร้อย เหลือแต่ถ้วย เหลือแต่ถ้วยปิ้งเป็ด ไปแล้วไปแล้ว ของมาไหว้อยู่ซ่านลุ่มพี่อยู่ห้านลุ่มพี่ อ่าพี่น้องเอ้ยก็สิได้จบคลิปไว้ซ้ำนี้เนาะขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ดีมีแฮง หักแพงแบ่งปันกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสบายดีสบายดี